สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจค่ะ มีกิจกรรมเกี่ยวกับ บ้านหนังสือชุมชนนะคะ เป็นการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องการทำเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือต้านภัยโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู การจัดกิจกรรมนะคะ โดยร่วมมือกันนะคะ ระหว่างกศน.ตำบลศรีถ้อยและห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจค่ะ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับบ้านหนังสือชุมชน บ้านหมู่สองตำบลศรีถ้อยนะคะ วันนี้นะคะ ผู้เข้า เรียน รู้ในเรื่องของการทำเจลแอลกอฮอล์นะคะ เป็นกลุ่มอสมนะคะ ประจำหมู่บ้านค่ะจำนวน ยี่สิบ คนค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการเรียนนะคะ สอนโดย นางสาวปนัดดาเจนจิตธนนัท บรรณารักษ์ชำนาญการห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่ใจค่ะ
เจ้าแม่แม่ย้ายเป็นตัวแทนของนี่เนาะอยู่ใกล้บ้านเป็นตัวแทนแม่หลวงกันเดียวเจ้าเจ้าเจ้าของบ้าน แม่ยายดูแล
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ นอกจากจะมีสาธิตการสอนทำเจลแอลกอฮอล์แล้ว ก็จะมีแผ่นพับหนังสือคู่มือการทำเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับกลุ่มอสมด้วยค่ะ โดยเป็นแผ่นพับที่ มีในรูปแบบทั้งเป็นตัวอักษรนะคะ แล้วก็เป็น คิว อาร์ Code วิดีโอ คลิปวิดีโอแนะนำการทำเจลแอลกอฮอล์ค่ะ วันนี้นะคะจากการสังเกตนะคะ ก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ มีความสนใจดีมากค่ะ
แล้วเราย้ายจะพัดลม
แล้วก็รู้สึกมีความสุขนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ แล้วยังบอกอีกว่ากิจกรรมนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเหล่าอสมนะคะ จะได้นำเจลแอลกอฮอล์แบบพกพานี้นะคะ ไปแจกให้กับลูกบ้านของตนเองค่ะ สำหรับการสาธิตการสอนนะคะ ก็จะบอกทั้งขั้นตอนนะคะ ส่วนผสมนะคะที่เป็นทั้ง ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ ความรู้รอบๆตัวนะคะ อย่างเช่น เจลแอลกอฮอล์มีกี่แบบนะคะ แล้วเจลแอลกอฮอล์แบบไหนที่เหมาะสำหรับการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ของเราในรูปแบบไหนบ้างนะคะ
เพราะฉะนั้นเทคนิคของการ เจ้า